คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับผมวันอีกเช่นเคยครับวันนี้ผมอยู่ที่ lsm เก้าสิบเก้า ครับอยู่ในส่วนของเกมยิงปลานะครับและเข้ามาที่ค่ายเกม เค เอ Gaming นะครับหรือใครจะตามเข้ามาใต้คลิปนี้ครับมีลิงก์ให้กดกดกันเข้ามาได้เลยนะครับมีไลน์ให้แอดนะครับมีระบบ auto ให้ทำงานนะครับ โอเคครับวันนี้ผมจะไปที่ปลาหมึกอีกทีนะห้อง King of Twoพัทเกาะตีกันอยู่ที่สองอันนี้ครับโพไซดอนกับ King of Two พัทนะครับ ชอบอยู่ตรงนี้นะมาดูมันเป็นทีเด็ดกันจริงๆนะครับ เราจะไปดูปลาหมึกอีกสักทีนะว่ามันจะตายให้เราไหมปลาหมึกไอตัวแรกในสีเหลืองเนี่ยจากที่คลิปเก่าๆครับที่จะ ทำกันมานะครับไปดูกันไปดูกันได้นะครับว่ามันแข็งแรงมากนะตัวแรกนะ นะครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe กันด้วยนะครับวันนี้ยอดที่ หนึ่งพัน บาทครับไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับปลาหมึกวันนี้นะจะได้ย่างปลาหมึกกินอร่อยอร่อยไหมนะครับไปดูห้องบอลครับนี่ครับซ้ายขวาอย่าตำแหน่งยิงไปโดนนะครับตอนนี้ผมจะล็อกที่ สองบาทเลยครับสี่บาทครับปลาหมึกมันมาพอดีครับไปเลยครับ ทิ้งไปเลยครับมาแล้วสองร้อยเจ็ดสิบสองบาทครับ ขออีกสักทีไหมเกมจะจบไหมอ๋อตายไปแล้วนะ ตายไปแล้วนะ รออีกตัวหนึ่งครับรออีกตัวหนึ่งมันจะขึ้นมาครับรออีกตัวหนึ่งครับ อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ มาแล้วครับมาแล้วครับโผล่มาแล้วครับยิงเลยครับ ไปที่สี่บาทครับ ไปที่สี่บาทคอยจับตาดูไว้นะครับว่าจะระเบิดไหมครับจาก หนึ่งพัน จาก หนึ่งพันสองร้อย ครับตอนนี้ลดไปแล้วเหลือแปดร้อยครับ เหลือเจ็ดร้อยแล้วครับเหลือหกร้อยครับ ห้าร้อย แปดบาทครับ สามร้อย หนึ่งร้อย เรียบร้อยครับวันนี้ไปอีกแล้วนะไม่เป็นไปตามคาดความคาดหมายนะครับ เออมันไปอีกแล้วครับสำหรับไอ้ปลาหมึกวันนี้นะครับ เออใครมีเด็ดๆอะไรนะครับใครงบสูงวันนี้ลองลองลองเข้ามาคอมเมนต์กันดูนะว่าจะยิงยิงของผมหรือเปล่านะ นะครับนะ ลองลองเข้ามาดูกันครับว่าใครมีแท็กติกยังไงนะครับลองเข้ามาดูครับจะเป็นยังไงลองคลิกกันเข้าไปครับแล้วลองเข้ามาดูที่ เค เอ Gaming ใน King of Two Putt นะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ